มามาพี่น้อง อาหารเที่ยงเนาะ มีลาบปลาตองเด้อ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลทั้งใต้ทั้งเหนือตาเวนตกตาเวนออก มามามาลาบปลาตอง คันบ่เผ็ดก็เอามะเผ็ดกัดใส่ กัดมะเผ็ดนี่ใส่คันบ่เผ็ด ลาบปลาตอง ตัวนี้แม่นก้อยปลา ตัวนี้แม่นก้อยปลาเนาะ อันนี้มันก้อยปลาก้อยปลาใน ซื้อเขามาเนาะ ซื้อเขามายาก นี่ก้อยปลาพี่น้อง อาหารเที่ยงเด้อ ของมื้อวันพุธมาเด้อ มาเด้อ กินคนเดียว ก้อยปลา อันนี้แจ่วปลาละ แจ่วปลาแดกเนาะ แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า ลาบปลาตอง ซื้อเขามาพี่น้อง มันก็จะมีน้ำสด แล้วก็มีผักเนาะ ผักแกมเนาะ บ่ได้เฮ็ดเอาเด้อ อยู่คนเดียวยากแล้วเลยซื้อเขามากิน เป็นข้าวไหม้ ข้าวไหม้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ มาเด้อ ตามมากินน้ำน้อยทีเคเน่ บ่มีหมู่กินข้าวกินคนเดียวพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ลาบปลาก้อยปลา ลาบปลาตองเด้อ นี่เด้อ ปลาตอง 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 สั่งเขามา สั่งเขา เขาเฮ็ดแล้วก็สั่งเขาเอามาให้ อันนี้แจ่วปลาแดก ตัวนี้เป็นน้ำสดเพิ่นเนาะ น้ำสด ก็มีผัก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวไหม้พี่น้อง มาเด้อ ตัวนี้เป็นก้อยปลา ตัวนี้ก้อยปลาเด้อพี่น้อง มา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  มากินน้ำกัน กินคนเดียวบ่แซ่บบ่เนาะ มาเด้อ เป็น เป็นก้อยปลาสั่งซ้ำสำเร็จมาเลย อันนี้ก็เป็นลาบปลาตองเนาะ ลาบปลาตอง สั่งสำเร็จมา เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดเอาเนาะ อยู่ผู้เดียวเลย เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยสั่งซื้อเอา อันนี้แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้า ลาบปลาตองจ้า ยั่วๆ เหนียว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 เนาะ แล้วก็มีก้อยปลา ก้อยปลา ผักกับเพิ่นสิมี อันนะ ผักข้าวตองบ่ อันนี้ก็มีมักแตงเนาะ ก็มีมะเขือ ก็สิมีผักกาดเนาะ มีผักกาด เพิ่นเอิ้นว่าผักกาดตด ผักกาดอีสังเนาะ ก็บ่ฮู้ ก็มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี้นึ่งเอา <laughs> บ่ได้ซื้อนึ่งเอา ก็มีน้ำซุปเนาะ ก็มีน้ำซุป ก็สิประมาณนี้เนาะ น้ำซุป น้ำซุป น้ำซุปเนาะ ลาบปลาตอง ลาบปลาตอง มามาพี่น้องมากินนำกัน อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงของมื้อวันพุธกินคนเดียวเนาะกินคนเดียวสิหมดอยู่บ่ข้าวติ๊บนี่มาเด้อ ถ้าไผยังบ่ทันได้กินข้าวบ่ทันได้ทานข้าวเที่ยงมาเด้อพี่น้อง มาทานกับน้อยทีเคเด้อ มามาพี่น้องแต่เหนือแต่ใต้ตะวันตกตะวันออกฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็อยู่ต่างประเทศมากินเด้ออาหารบ้านนาอาหารบ้านนาหายากพี่น้อง เพื่อสิได้กินลาบปลาตองนี่เพื่อสิได้กินมาเด้อ มามาเนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียว คุยลาบปลาตอง คุยลาบปลาตองยั่วๆพี่น้องข้าวเหนียวคุยลาบปลาตอง มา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 กินนำกันพี่น้องป้องปาย มากินนำกันเด้อ ตัวนี้จะเป็นแตงเนาะจะเป็นแตง แตงนี่คุยลาบปลาตองพี่น้อง น่าทานไหมน่าทานไหมอร่อยนะเนาะมาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคน ถ้าไผยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงตามมาบ้านน้อยทีเคเด้อ นี่ตอนบ่ายของมื้อวันพุธเด้อตอนนี้ ก็ตกเป็นตอนบ่ายๆกินข้าวคนเดียวแซ่บอยู่บ่เนาะมามามาลาบปลาตองพี่น้องอาหารอีสานอาหารบ้านนาหายากเนาะหายาก เพื่อสิได้กินต้องทำหลายขั้นตอนเนาะหลายขั้นตอน อาหารอีสาน อาหารเขตชานเมือง อาหารเขตชนบทเนาะมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องสิบ่มีหรูหราปานใดเนาะสิเป็นประมาณนี้เนาะกับประมาณนี้ลาบปลาตองลาบปลาตอง มามาพี่น้องปองปายมากินนำน้อยทีเคเด้อเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อยทีเคแน่คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่ๆน้องๆบ๊ายบาย